อยากจะฟัง นะคะวิทยากรทั้งสามท่านรวมถึงอาจารย์ประจักษ์ด้วยว่าคืออะไร แล้วก็เชื่อว่าหลายท่านก็ตั้งใจมาให้กำลังใจก็ขอบคุณมากๆนะคะเอ่อก็คือ นี่คือความรู้สึกที่เกิดขึ้นในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะเรารู้สึกว่ามันมัน surreal พอสมควร เพราะว่า คิดไม่ถึงว่าหนังสือนี้เนี่ยมันจะทำให้เกิดความ วุ่นวายปั่นป่วนได้ถึงขนาดนี้นะคะไม่คิดว่าเขาจะสนใจหนังสือมากขนาดนี้ เพราะเอาจริงแล้วเนี่ยนะคะการวิพากษ์วิจารณ์กรมนและกองทัพเนี่ย มันเข้มข้นมากขึ้นในช่วงสิบปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ในสภา นะคะมีการวิจารณ์มีการเสนอให้ยุบให้เลิกนะคะมีการพูดว่ากรมนเป็นรัฐซ้อนรัฐอย่างไรนะคะ คุณเจี๊ยบอมรัตน์ที่นั่งอยู่ที่นี่เนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่อภิปรายเกี่ยวกับเรื่องของบทบาทกรมนอย่างแบบเข้มข้นมากในสภา แต่ว่าคนเหล่านั้นกลับเอ่อไอ้ว่าไม่ได้เจอกรมนออกมาแบบ พูดจาในลักษณะที่ทำให้หวาดกลัวมากต้นนี้นะคะฉะนั้นนี่ก็อันนี้ก็แปลกใจเพราะปกติหนังสือวิชาการเนี่ยเป็นสิ่งที่กองทัพเองหรือราชการเองไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะคะแต่ว่าหลังจากที่ฟังทั้งสามท่านแล้วเนี่ยนะคะ ที่อ่านแล้วเห็นอะไรบ้างเนี่ยคิดว่าแล้วถ้าเจ้าหน้าที่ทหารซึ่งฉันเชื่อว่ามีมีมีนั่งอยู่ในห้องนี้เนี่ยนะคะ ไปรายงานเนี่ยก็มีแนวโน้มว่าที่อาจจะถูกฟ้องมากยิ่งขึ้น นะคะเมื่อวานนี้ในการประชุมในที่ประชุมของกรรมาธิการพัฒนาการเมืองซึ่งมีคุณพริศวัชรศิลป์เป็นประธานก็เชิญตัวแทนของกรมนกองทัพนะคะเข้ามากันประมาณสิบคนนะคะก็เขาก็เสนอความเห็นและฉันก็ ชี้แจงไปว่าประเด็นต่างๆที่เขาพูดมาเนี่ยเราไม่เห็นด้วยยังไงบ้างมีอะไรบ้างนะคะ ก็นี่ว่าเขาก็พูดว่ามีมีประโยคหนึ่งนะคะที่โฆษกกรมนบอกว่าเขาไม่คิดว่าหนังสือเล่มนี้เป็นภัยคุกคามแต่เขาก็ไม่รู้ว่าจะมีหน่วยงานอื่น มาฟ้องหรือไม่นะคะหลังจากฟังทั้งสามท่านแล้วเนี่ยก็อาจจะ โอกาสที่จะถูกฟ้องเนี่ยอาจจะมีมากขึ้นก็อาจจะตัดสินใจฟ้องเร็วขึ้นนะคะ ก็คือเอาจริงๆแล้วที่อาจารย์ กรพินพูดถึงว่าพยายามจะอธิบายเรื่องของว่า concept เรื่อง human security ความมั่นคงมนุษย์เนี่ยจริงๆแล้วหัวใจมันสำคัญเลยการพัฒนาความมั่นคงมนุษย์เพื่อให้เราปลอดพ้นจากความกลัวแล้วก็ความหิวโหยนะคะ freedom from fear and freedom from want สองอันนี้แยกกันไม่ได้เรื่องการเมืองกับเรื่องเศรษฐกิจเป็นสิ่งที่แยกกันไม่ได้นะคะ สิ่งที่เราเห็นก็คือ นี่เนี่ย เป็นคนที่สนใจในการเมืองมาตั้งแต่เด็กนะคะแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่เป็นนักศึกษาก็เป็นอดีตกับ มีช่วงเวลาไหนไหมคะที่เรารู้สึกว่าสังคมไทย เราอยู่ในสังคมไทยโดยปราศจากความกลัวได้จริงๆมีคนเตือนหลายครั้งนะคะบ่อยครั้งเวลาที่เรา พูดเรื่องกองทัพเรื่องอะไรแต่ดิฉันก็รู้สึกว่าคงไม่เป็นไรนะ สังคมไทยมันมันผ่านมาไกลแล้วนะคะ จนเราไม่ควรจะต้องเจอกับการคุกคามอะไรจากการเขียนหนังสือ สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงสองอาทิตย์ที่ผ่านมาฉันก็ว่ามันมันทำให้เราต้องกลับมาถามใหม่ นะคะว่ามันเกิดเราเราไม่ได้อยู่โดยปราศจากไม่เคยอยู่โดยปราศจากความกลัวจริงๆนะคะ คุณธนาธรนะคะ เอ่อ คือจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ เหตุผลสำคัญเลยที่ที่เชิญคุณธนาธรมาเป็นผู้ ร่วมวิจารณ์หนังสือในวันนี้เนี่ย ก็คือดิฉันอยากรู้ว่าถ้าคนที่เป็นนักการเมืองคนที่พยายามที่ผลักดันให้เกิดการปฏิรูป ทั้งสถาบันทางการเมืองนะคะกองทัพและทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยถ้าอ่านหนังสือเล่มนี้จะเห็นอะไรไหม นะคะคืออยากให้เขาอ่านพูดตรงๆคืออยากให้เขาอ่านด้านหนึ่งเพราะว่า ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเรานั่งอยู่ในกรรมาธิการวิสามัญศึกษาธุรกิจกองทัพอยู่ด้วยเวลาที่ทำเรื่องพวกนี้เนี่ยดิฉันเห็นสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันโยงกับหนังสือที่ตัวเองเขียน แต่ฉันก็ไม่แน่ใจว่า เพื่อนกรรมาธิการที่นั่งอยู่ด้วยกันเนี่ยเห็นแค่ไหนอย่างไรวิธีเดียวคือต้องบังคับให้อ่าน ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะ ตอนตอนตอนที่เสนอไปก็ไม่แน่ใจนะคะเพราะเราก็ไม่ได้อธิบายมากถือว่าเป็นเป็นหน้าที่ของคนอ่านเองที่เขาจะได้หรือไม่ได้จากงานเขียนของเรานะคะถ้าเราเขียนไม่ดีไม่ชัดเจนเขาไม่เขาเขาเห็นต่างจากเราก็ก็เป็นเรื่องปกติ นะคะแล้วก็ดิฉันคิดว่า ก็ฟังจากคุณธนาธรดิฉันว่าคุณธนาธรเห็นเห็นหลายๆอย่างที่มันร้อยลัดกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เศรษฐกิจเรื่องการเมืองเรื่องงบประมาณกองทัพที่เรานั่งอยู่ด้วยกันแล้วเราก็พบว่าการของงบประมาณต่างๆเนี่ยมันยากมาก แล้วเราก็ไม่เข้าใจว่าหลายเรื่องกองทัพสามารถอ้างได้อย่างไรว่ามันเป็นเรื่องความมั่นคงภายในเช่นการตั้งโรงงานเภสัชกรรมทหารขึ้นมาแล้วเราดูงานยาส่วนใหญ่มันเป็นยาประเภทแบบยาสมุนไพรอ่ะขมิ้นชันแก้ท้องอืด ผงโรยรองเท้ากันกลิ่นเหม็นตอนหลังก็ไปทำแชมพูทำลิปบาล์ม อะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ตอนหลังก็ของงบประมาณเพิ่มอีกเก้าร้อยล้านเพื่อจะไปขยายนะคะทั้งที่เราก็มีองค์การเภสัชกรรมอยู่ ยาสมุนไพรจำนวนมากจะไปทำแข่งกับบริษัทเอกชนทำไมอย่างนี้เป็นต้นนะคะหลายเรื่องทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่อง อี อี ซี เรื่องยาเรื่องเอ่อโรงแรมเรื่องที่ดินเรื่องสนามกอล์ฟสามารถ justify ได้ด้วยความมั่นคงหมด นะคะ ก็ก็ก็ขอบคุณสำหรับสิ่งที่ อ่านแล้วก็ แสดงความเห็นมาซึ่งโอเคเอ่อดิฉันก็อยากได้ข้อมูลต่างๆนะคะสิ่งที่คุณธนาธรบอกว่ามันมีเรื่องของ เอ่อมีตัวอย่างเยอะแยะเลยที่ไปเจอมานะคะอันนี้ก็อาจจะทำเป็นบทย่อยหรือว่าเอาเอามาใส่เพิ่มในหนังสือเมื่อถ้าถ้ามีการ revise เพิ่มขึ้นก็ได้นะคะ สำหรับอาจารย์วีรยุทธ์ ณ นะคะ เอ่อคือ สิ่งที่อาจารย์วีรยุทธ์พูดถึงว่าเรื่องนี้เนี่ยหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันทำให้มันสามารถต่อยอดทางทฤษฎีได้ว่าตกลงว่าสิ่งที่สถาบันทางการเมืองทำนั้นทำด้วยอุดมการณ์หรือด้วยผลประโยชน์กันแน่ ถ้าทำด้วยอุดมการณ์จริงๆเนี่ยในเวลาที่ประเทศมีมีปัญหาเรื่องงบประมาณเรื่อง จี ดี พี เรื่องอะไรเนี่ยงบประมาณมันตัดได้ไหมแสดงว่าการพิสูจน์ทางทฤษฎีอันนี้เนี่ยมันต้องพิสูจน์โดยการปฏิบัติ ใช่ไหมคะรวมถึงกองทัพเองจะพิสูจน์สิ่งที่ เราเขียนเราเชื่อกันนักวิชาการอธิบายหรือว่าตัวหนังสือที่ฉันเองเนี่ยเขียนวิธีเดียวคุณต้องพิสูจน์ พิสูจน์ด้วยการยินดีที่จะตัดงบประมาณที่ไม่จำเป็นออกไปตัดโครงการที่ไม่จำเป็นออกไปโครงการที่คุณทำแล้วไม่มีประสิทธิภาพสู้เอ่อ ให้เอกชนหรือหน่วยงานรัฐอื่นที่มีความเชี่ยวชาญทำวิธีเดียวที่จะพิสูจน์ได้ว่าว่าคุณไม่ได้เป็นอย่างที่คนเขาเชื่อกันพูดกันนะคะ เรื่องเอ่อคืออาจารย์พูดไว้หลายเรื่องมากนะคะเอ่อขอขอพูดประเด็นเอ่ออีกประเด็นหนึ่งคือเรื่องของระบบราชการ ปัญหาของระบบราชการ อาจารย์ให้ตัวเลขมาเกี่ยวกับเรื่องอาสาสมัครที่เพิ่มมากขึ้นอสมเนี่ยดิฉันก็พูดไว้ในในในตัวหนังสือนี้ด้วยนะคะปริมาณที่เพิ่มขึ้นเงินชดเชยที่ให้กับอสมรวมถึงมวลชนกลุ่มอื่นๆเช่นอาสาอาสาดินแดนอาสารักษาดินแดนไทยอาสาป้องกันชาติหรือว่าโครงการอย่างอคปเงินมันเพิ่มขึ้น มากจำนวนก็เพิ่มขึ้นมากนี่เป็นภาระของภาษีดิฉันไม่รู้เลยว่าหน่วยงานอื่นเพิ่มขึ้นด้วยเช่นอพมอะไรเงี้ยคือหมายว่าเขาเรียนรู้จากกรมนในด้านหนึ่งเนี่ยเวลาที่เข้าใจว่าหน่วยราชการเหล่านี้เวลาที่เขาไปสร้างอาสาสมัครเพิ่มขึ้นเหล่านี้เนี่ยเขาจะอธิบายว่ามันไม่เป็นภาระทางงบประมาณประจำปีคือมันไม่ใช่เป็นแบบค่าใช้จ่ายที่ถาวรเหมือนการจ้างข้าราชการ ใช่ไหมและอีกอย่างเงินชดเชยของคนพวกนี้เนี่ยมันน้อยกว่าข้าราชการรัฐไม่ต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลค่าอะไรประเภทนี้ แต่ว่ามันเพิ่มขึ้นมากแล้วรวดเร็วมากๆแล้วจริงๆแล้วไอ้เช่นสำหรับดิฉันเนี่ยนี่คือช่องทางการคอร์รัปชันที่ดีมาก เพราะเวลา recruit คนเนี่ยมันไม่มีการตรวจสอบ recruit คนเข้ามาได้ยังไง แล้วทำงานจริงหรือไม่มันตรวจสอบยากมากๆนี่คือภาระสำคัญนะคะแล้วก็ก็ก็ฟังแล้วก็ตกใจว่าคือกระทรวงอื่นๆเนี่ยก็เริ่มหาอาสาสมัครเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ อันนี้ประเด็นที่เข้าใจว่าเวลาก็ก็เหลือไม่เยอะนะคะที่จะใช้ห้องนี้ประเด็นที่ฉันอยากจะจะอธิบายนะคะคือเมื่อวานนี้ก็อธิบายทางตัวแทนของกรมนไปมากพอสมควรนะคะทางมติชนทีวีเองก็ไปถ่ายทอดการประชุม เป็นเวลาเกือบสองชั่วโมงไว้เต็มนะคะอยู่ในดิฉันก็เอาไปโพสต์ไว้ใน Facebook ดิฉันถ้าใครสนใจไปดูนั้นได้แต่เข้าใจว่าหลายท่านอาจจะไม่ยังไม่ได้ดูฉะนั้นเนี่ยดิฉันขอ ขอแสดงความขอชี้แจงในที่นี้นะคะ ประเด็นหลักๆที่ที่เมื่อวานกรมนพูดรวมถึงจริงๆแล้วเขาก็พูดมาแล้วก่อนหน้านี้ตั้งแต่มีการแถลงของคุณวินไทยแล้วก็พลเอกนพนันท์ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญหรือผู้ทรงรู้ของกรมนนะคะ ประเด็นใหญ่อันหนึ่งที่เขาพูดคือดิฉันไม่ได้ใช้เอกสารทางราชการซึ่งดิฉันก็ประหลาดใจมากเพราะว่าในเฟซบุ๊กดิฉันเองก็เอาไปโพสต์ตั้งแต่แรกๆแล้วที่เห็นว่ามันมีเอกสารของทางราชการนี่เยอะมากๆที่ใช้นะคะเอ่อขอสไลด์นิดนึงนะคะ อันนี้ที่ให้ดูเนี่ยนะคะสีเขียวที่ขึ้นมาเนี่ยมันมันมันอาจจะ ดูยากแต่เชื่อว่าหลายท่านมีหนังสืออยู่ในมือถ้าเปิดบรรณานุกรมดูซึ่งมีจำนวนทั้งหมดยี่สิบแปดหน้าเนี่ยนะคะ ดิฉันแบ่งให้ดูว่าสีเขียวเนี่ยคือเอกสารของกรมนและกองทัพทั้งทั้งทุกเหล่าทัพรวมถึง Facebook เว็บไซต์ของพวกเขาด้วยนะคะแล้วก็คลิปวิดีโอที่เป็นของกรมนของกองทัพเองโดยตรงสีเหลืองเนี่ยก็คือเอกสารทางราชการของหน่วยงานที่ทำงานร่วมกับกรมนไม่ว่าจะเป็นสมช ปปสนะคะหน่วยปราบปรามยาเสพติดกรมป่าไม้กระทรวงมหาดไทย สีฟ้าเนี่ยคือข่าว นะคะข่าวและคลิปวิดีโอ ที่แถลงโดยเจ้าหน้าที่ของกองทัพและกรมน นะคะแล้วก็ รวมถึงข่าวคราวที่เกี่ยวกับ การเคลื่อนไหวของมวลชนที่กรมนเขามีส่วนจำกัดดิฉันแบ่งสีออกมาให้ดูนะคะ ท่านดูสีเขียวนะคะ มันเยอะมากดิฉันนั่งนับเนี่ยมันมันหมดนี่มันเกินร้อยอันน่ะนะคะมันมากกว่าครึ่งหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเอกสารที่ใช้ แล้วเขาบอกว่าดิฉันไม่ใช่เอกสารของทางราชการ เสร็จแล้วเขาก็ไป pick up ข่าวอันนึงที่อ้างคุณวิโรจน์ นะคะพรรคก้าวไกล วิโรจน์ ลักขณาอดิศร ดิฉันบอกว่าขอโทษนะคะคุณวิโรจน์เนี่ย คือข่าวของคุณวิโรจน์เนี่ยมันแค่ชิ้นเดียวขณะที่ข่าวของกรมนเนี่ยเยอะมากของกองทัพเยอะมากๆทำไมแล้วบอกว่าดิฉันลำเอียงใช้ข่าวของคุณวิโรจน์ถ้าจะลำเอียงจริงแล้วก็ต้องบอกว่าจำนวนชิ้นข่าวของกรมนทั้งคลิปทั้งวิดีโอทั้งคลิปทั้งหลายแต่ของมวลชนเขาที่มันเยอะกว่าซะอีก เขาก็ยืนยันว่าไม่มีเอกสารของทางราชการแล้วก็บอกว่าทำไมไม่ขอเขาปัญหาคือเราคนที่เคยนั่งทำงานอยู่ในกรรมาธิการหรือคนที่เคยทำวิจัยเกี่ยวกับหน่วยราชการเนี่ยนะคะหน่วยราชการทั่วทั่วไปด้วยก็ไม่ค่อยอยากให้อยู่แล้วไม่ต้องพูดถึงหน่วยราชการของกองทัพ อย่างนี้ดีไหมคะถ้าอยากให้ดิฉันทำอยากเห็นเอกสารทั้งหมด เปิดเอกสารทั้งหมดเลยให้ดิฉันเข้าไปดูทั้งหมด ทางสำนักเลขาธิการและกรมน สำนักเลขาธิการ นะคะ ในครม.ซึ่งมีเอกสารเยอะมากรวมถึงกรมนเองด้วยกองทัพเองด้วย ขนมาให้หมดเลยอย่าเลือก เพราะฉันไม่แน่ใจว่าท่านจะเลือกอะไรไหมดิฉันส่วนใหญ่เวลาขอเอกสารราชการไปเนี่ยคนที่เคยทำงานเกี่ยวกับราชการก็จะรู้ว่าไอ้ที่ได้มาไม่ได้มีประโยชน์เท่าไหร่แต่ข้อสำคัญคือที่ฉันหาได้จากเว็บเท่าไหร่แหละเพราะอะไร เพราะงานเหล่านี้เนี่ยนะคะที่ฉันทำเนี่ยมันเป็นเรื่องกิจการพลเรือนมันกิจมันเป็นเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับประชาชนทั่วไปที่กรมนและกองทัพเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยเยอะมากๆนี่คิดว่า นับตั้งแต่หลังรัฐประหารปีห้าเจ็ดเป็นต้นมาเนี่ยกองทัพเองมีความมั่นใจ ในอำนาจของตัวเองและมั่นใจในสิ่งที่ตนทำจึงไม่ได้เป็นความลับท่านทำอะไรท่านก็โหลดขึ้นหมดเลย นะคะมวลชนจัดตั้งที่ที่ท่านไปจัดตั้งก็ถ้าสร้างเฟซบุ๊กขึ้นมาเอาคลิปโหลดขึ้นมาแม้กระทั่งคลิปการประชุมของกรมนของกลุ่มบิ๊กไบค์อะไรเงี้ยก็เอาขึ้นก็ทำให้เราเห็นเห็นว่าเขาเขาคุยเรื่องอะไร นะคะ เอ่อเรื่องจริยธรรมเขาบอกว่าดิฉันไม่มีจริยธรรมทางวิชาการนะคะดิฉันอยากจะบอกว่าจริยธรรมทางวิชาการเนี่ยคือถ้าท่านพบว่าดิฉันบิดเบือนข้อความอะไรหรือตั้งใจที่ไม่พูดถึงอะไรนะคะหรือว่าไปแปลเอกสารเป็นว่าอย่างแล้วเอกสารมาบอกว่าข่าวแล้วดิฉันบอกว่าดังอันนี้ถือว่าเป็นการเอ่อตั้งใจบิดเบือนนะคะแต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าฉันบิดเบือนตรงไหนอย่างไร plagiarism เป็นปัญหาใหญ่จริยธรรมถ้าพบว่าดิฉันไปปลอมแปลงเอกสารของใครมาหรือว่าไปไปลอกงานของใครมาโดยไม่อ้างอิงอันนี้ในทางวิชาการ ทั้งของไทยมหาลัยของไทยแล้วก็ของเอ่อนานาชาติอันนี้ถือว่าผิดจริยธรรม นะคะ แล้วก็บอกว่าดิฉันนี่ควรจะต้องถามนะคะถามเอ่อถามเขาก่อนว่าการตีความเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือ ดิฉันไม่รู้ใช้เกณฑ์อะไรมาเราไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยกับหน่วยงานที่เราศึกษา ถ้าเราเห็นด้วยงานของเราในที่สุดแล้วมันกลายเป็นงาน โฆษณาประชาสัมพันธ์ให้กับหน่วยงานนั้นหรือเป็นงาน propaganda ตรงนั้นนักวิชาการมีสิทธิ์ที่จะตีความแตกต่างจากหน่วยงานที่เราศึกษา นะคะ และนี่คือคุณค่าของของความรู้ของงานวิจัยในในระดับมหาวิทยาลัย เรื่องสมช.เรื่องกรมนนะคะเมื่อวานก็ก็ ตัวแทนของสมช.ก็ออกมาอธิบายเองนะคะที่ฉันถามว่าโครงการต่างๆทั้งหลายแหล่กรมนที่ทำมาเนี่ยสมช.มีส่วนเกี่ยวข้องรับรู้หรือไม่ ต้องอนุมัติหรือไม่เขาบอกไม่มี เขาไม่รู้เขาไม่เกี่ยวข้องกรมนมีมีอิสระในการที่จะทำโครงการเหล่านั้นได้เองนะคะ เรื่องอืม นะคะ เรื่องกรมนเป็นหน่วยงานกองทัพมากกว่าที่จะเป็นหน่วยงานพลเรือนนะคะดิฉันพูดชัดเจนใน หนังสือแม้ว่าจะสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีแต่ถ้าเราไปดูเจ้าหน้าที่รัฐที่นั่งอยู่นะคะ ในสำนักงานต่างๆกองต่างๆที่ตั้งขึ้นมานั้นล้วนแต่เป็นทหารทั้งสิ้น แม้กระทั่งในยุคที่เป็นรัฐบาลจากพลเรือนมีแต่เพียงนายกรัฐมนตรีเท่านั้นที่เป็นพลเรือน ตำแหน่งอื่นๆที่สำคัญบังคับบัญชาล้วนแต่เป็น ทหารจากกองทัพบกทั้งนั้น นายรัฐมนตรีเองดิฉันก็เชื่อว่าทั้งคุณเศรษฐาแล้วก็คุณแพทองธารเองทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่ากรมนทำอะไร นะคะ เมื่อวานนี้นะคะทางโฆษกกรมนพลตรีวินไทยก็ยอมรับเองว่าในการที่ ท่านออกมาให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนนะคะเรื่องที่ว่าจะแบนจะอะไรหนังสือเนี่ยนะคะขอความกรุณาอย่าอย่าขายเผยแพร่ เป็นการตกลงร่วมกันของหน่วยงานกรมนโดยมีรองผู้อำนวยการกรมนเป็นผู้เซ็นอนุมัติซึ่งก็คือผู้บัญชาการทหารบก เขาไม่ได้เอ่ยถึง นายกแพทองธาร ว่าเป็นผู้อนุมัติ นะคะทีนี้ก็เชื่ออย่างนั้นจริงๆว่าว่าท่านนายกแพทองธารไม่ได้รับรู้นี้แต่มาวันนี้ไม่รับรู้ไม่ได้แล้ว มาวันนี้ท่านในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการกรมนนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ที่รับผิดชอบมีอำนาจ